สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่ๆชั้นอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเด็กๆเข้าสู่ชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆมาวาดภาพระบายสีค่ะเราจะเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะมาวาดเป็นภาพสัตว์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะครูเหมยจะพาเด็กๆนะคะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว G ค่ะมาวาดเป็นภาพเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครูเหมยจะพาเด็กๆวาดภาพอะไรถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว G ค่ะมาวาดเป็นภาพยีราฟค่ะเด็กๆวาดตัว G ใหญ่ขึ้นมาก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มวาดส่วนหัวของยีราฟค่ะและก็ส่วนตัวตามลำดับเหมือนที่คุณครูเหมยกำลังวาดนี้ละค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้วงกลมค่ะในการทำหัวของยีราฟนะคะเราจะมาตกแต่งในส่วนของหัวค่ะเด็กๆก็ตกแต่งตามจินตนาการเลยนะคะอยากจะให้ยีราฟของเรามีรูปร่างเป็นแบบไหนก็สามารถตกแต่งได้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาทำวาดหูนะคะแบบนี้ค่ะสองข้างนะคะแล้วก็จะมาตกแต่งในส่วนของใบหน้าค่ะเด็กๆเราก็จะเริ่มจากในส่วนของอ่าดวงตานะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่วนของจมูกและก็ปากนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาตกแต่งส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของหางค่ะก็จะวาดแบบนี้ค่ะเด็กๆเมื่อได้ในส่วนของหางแล้วนะคะเราจะมาวาดเพิ่มเติมในส่วนของขาค่ะยีราฟมีสี่ขานะคะวาดให้ครบทั้งสี่ขาเลยค่ะเมื่อเด็กๆวาดขาของยีราฟเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะในส่วนของตัวค่ะเป็นลายของยีราฟนะคะแบบนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆตกแต่งในส่วนของลวดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะ วันนี้ครูเหมยใช้สีไม้นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้สีที่ตัวเองมีที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทียนหรือสีชอล์กก็ได้ค่ะ เด็กๆก็ระบายสีตามจินตนาการเลย อยากจะให้ยีราฟของเรานะคะ มีสีอะไรก็ระบายลงไปเลยค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมใส่แสงเงาให้กับภาพยีราฟของเราด้วยนะคะ และก็นี่คือผลงานที่คุณครูเหมยระบายสีเสร็จเรียบร้อยค่ะ เด็กๆคนไหนที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทัน ครูเหมยก็มีขั้นตอนการวาดท้ายคลิปให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพของสัปดาห์นี้ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะที่สร้างสรรค์ผลงานเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพผลงานผลงานของเด็กๆนะคะ ลงอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ